ความสุขของคนเราเนาะเวลาพูดถึงอาหารนะครับมันมอง 3 มุมนะความสุขให้กับตัวเอง แค่เราเครียดอะครับแค่ได้กินได้ดื่มเนี่ยอะไรที่เราชอบเนี่ยมันก็คือเพิ่มความสุขให้กับเราสองเนี่ยผมว่าความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนรอบข้างได้เห็นเขามีความสุขอะบางทีเราก็มีความสุขไปด้วย อันที่ 3 ผมว่ามันเป็นเทรนด์แล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ยั่งยืนในอนาคตอาหารมันคือเรื่องของ sharing บางทีเรากินอาหารคนเดียวเอ๊ะทำไมมันอร่อยไม่เท่ากับการกินอาหารร่วมวงกับคนอื่นทั้งที่ปริมาณอาหารเท่าเทียมกันเลยทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารครับมันคือการแชร์ประสบการณ์กัน การแชร์ในเรื่องของรสชาติการแชร์ในเรื่องของ experience กันต่างๆนานา Gourmet Market เนี่ยเราเชื่อว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้เราต้องการที่จะเป็น Lifestyle Destination เพราะฉะนั้นความเป็น Lifestyle Destination นะครับเราต้องรู้จริงทำจริง แล้วก็ให้เกิดขึ้นจริงให้กับผู้บริโภคครับ ต้องบอกว่าลูกค้าปัจจุบันเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป มีไลฟ์สไตล์ที่เด่นชัดขึ้น วันนี้เราต้องก้าวนำในเรื่องของ part ที่เป็นลูกค้าปัจจุบัน คนที่ 2 คือลูกค้าในอนาคต ลูกค้าปัจจุบันได้บ่งแล้วว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ เราก็เลย foresee ว่าลูกค้าที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยจะมีความชัดเจนในเรื่องของไลฟ์สไตล์และแต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ที่เป็น very segment มากๆ คนที่3เนี่ยเกิดขึ้นจากตัวเราเองครับ มันเกิดขึ้นจาก passion ของเราก่อน จุดเริ่มต้นมันมาจากเรื่อง3พวกนี้เลยครับ จนมาเกิดในเรื่องของ Gourmet Festival ที่ในแต่ละปี ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วครับ ต้องบอกว่า Gourmet Market เราเชื่อว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ความเป็นผู้นำในเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยผมอยากให้ผู้บริโภคเป็นคนพูดเองดีกว่า ความเป็นผู้นำอะครับมันมีหลายด้านเนาะวันนี้เราต้องการที่จะเป็น Lifestyle Destination เพราะฉะนั้นความเป็น Lifestyle Destination นะครับเราต้องรู้จริงทำจริง แล้วก็ให้เกิดขึ้นจริงให้กับผู้บริโภคครับ ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่าเราเป็นในเรื่องของ Flavor of the Kingdom เป็นที่ที่รวบรวมรสชาตินะครับแบ่งเป็น 3 แกน ไม่ว่าจะเป็น Hidden Flavor เรามีสินค้าที่จากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชีส ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อ หรือเรื่องของปลาที่เราอาจจะไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน ไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อน ก็จะมาปรากฏในที่นี้ที่เดียว All Star เนี่ยต้องเรียกว่าเรารวบรวมจากไม่ว่าจะเป็นดาราหรือเซเลบริตี้ที่รวบรวมทั้งสินค้าและก็ร้านอาหารเนี่ยมาอยู่ในที่นี่ที่เดียว สุดท้ายคือ First Bite ครั้งแรกใน retail หรือครั้งแรกในประเทศไทยก็จะเกิดขึ้นอาหารบางอย่างกระทั่งผมก็ยังไม่เคยชิมเลย ทุกปีเราก็เลยจะสร้างในเรื่องของ Gourmet Market Gourmet Eats ให้เกิดความใหม่อยู่ตลอดเวลา เพราะเราเชื่อว่าวันนี้เราไม่ใช่เป็นแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตเราไม่ใช่เป็นผู้รวบรวมในเรื่องของการคัดสรรด้วย จริงๆเนี่ยผมว่าเราเป็นแหล่ง foodie ที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่มาอยู่ในที่นี้ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้า ร้านค้า หรือวัตถุดิบ หรือแม้กระทั่งวิธีการกินวิธีการอยู่ด้วยครับ เฟสแรกเนี่ยเราจะจัดที่ Quartier Avenue ก็คือที่ The EmQuartier ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 12 เราจะมี part ที่อยู่ใน part ของซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ของใน part ที่เป็นของอาหารเราด้วย ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมครับ จริงๆ อย่าง experience เนี่ยผมว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปครับ สิ่งที่เราต้องตอบโจทย์เขาคือผมว่ามันมีประมาณสัก 4-5 เรื่อง เรื่องแรกคือวันนี้ purpose ของคนเป็นแบบไหน บางคน experience ต้องการที่จะรักษาสุขภาพ experience ต้องการ mingle กับผู้คน experience ต้องการ test ในเรื่องของ product อย่างที่2เนี่ยผมเชื่อว่าไลฟ์สไตล์ของคนนะครับเป็นตัวกำหนด experience เพราะไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างวันนี้ถ้าไปอย่างเงี้ยวันนี้กินกาแฟเราไม่ได้กินกันแค่ตอนเช้าอย่างเดียว สามารถกินกาแฟได้ part ที่อยู่ใน part ของผับด้วยซ้ำไป วันนี้เราไม่รู้จักใครเลยใน community เราก็ไปสร้าง community ใหม่ ซึ่งผมว่าอันนี้มันเป็นการสร้าง vibe ใหม่ให้เกิดขึ้น หรือแม้กระทั่ง part ที่3เนี่ยผมว่ามันเป็น experiential มันไม่ใช่แค่ประสบการณ์เรื่องของการชิมอย่างเดียว มันเป็นประสบการณ์เรื่องของการ test ประสบการณ์ได้ mingle กับผู้คน ประสบการณ์ได้การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ เรื่องพวกนี้ผมว่ามันเป็น experience ที่ผมว่ามันปรากฏอยู่ในอาหาร เกณฑ์คัดเลือกเนี่ยเรามีค่อนยุบยิบมากเลย แต่เรียกได้ว่าอันที่หนึ่งอะครับต้องเรียกว่ามี chemistry ตรงกันหรือเปล่า เรามองเห็นในเรื่องของสิ่งที่เราคัดเลือกมาหรือแม้กระทั่ง part ที่เป็นร้านอาหารเนี่ยเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายคลึงกันหรือเปล่าสองเนี่ยหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับ ต้องอยู่ในกระแสเนาะสามเนี่ยผมว่าต้องอร่อย แต่ความอร่อยของมันนะครับ มันเกิดขึ้นจากปัจเจกแต่ละคน เพราะความอร่อยแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เราก็จะเอา majority ของความอร่อยว่า อันเนี้ยรสชาติดีนะ สะอาดดีนะ appearance ดีนะ เพราะนั้นเราก็จะใช้เกณฑ์การเลือกนะครับในการไปสามเนี่ยเราต้องมองว่าความยั่งยืนเป็นยังไงบ้าง นอกจากว่าเขาทำอาหารอร่อยแล้วเนี่ยเขามองในเรื่องของ sustainability ได้ไหม เขามองในเรื่องของ food waste ไหมวันนี้ผู้บริโภคในปัจจุบันไม่ได้มองเรื่องความอร่อยอย่างเดียวแล้ว วันนี้ผู้บริโภคมองเรื่องดีต่อสิ่งแวดล้อมไหม คุณแคร์สังคมมากขนาดไหน มันมีความเป็น socialize มากขึ้น ความสุขของคนเราเนาะเวลาพูดถึงอาหารนะครับ มันมอง3มุมนะความสุขให้กับตัวเอง แค่เราเครียดอะครับ แค่ได้กินได้ดื่มเนี่ยอะไรที่เราชอบเนี่ยมันก็คือเพิ่มความสุขให้กับเราเนาะสร้างประสบการณ์ให้กับเราสองเนี่ยผมว่าความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นจากคนรอบข้าง ที่เราได้เห็นลูกเรา พ่อแม่เราหรือภรรยาเราหรือสามีเรา ได้เห็นเขามีความสุขอะบางทีเราก็มีความสุขไปด้วย อันที่3ผมว่ามันเป็นเทรนด์แล้วก็ผมว่ามันเป็นอะไรที่ยั่งยืนในอนาคตมันคือการ sharing กัน อาหารมันคือเรื่องของ sharing บางทีเรากินอาหารคนเดียวเอ๊ะทำไมมันอร่อยไม่เท่ากับการกินอาหารร่วมวงกับคนอื่นทั้งที่ปริมาณอาหารเท่าเทียมกันเลยเพราะนั้นผมว่ามันคือ sharing กัน ทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหารครับมันคือการแชร์ประสบการณ์กัน การแชร์ในเรื่องของรสชาติการแชร์ในเรื่องของ experience กันต่างๆนานาผมว่ามันมี 3 ส่วนที่มันสร้างความสุขและสร้างประสบการณ์ให้กับผู้คนนะครับ ผมอยากให้ ลูกค้าของเราเนาะจดจำเราเป็นที่ที่ เรา passion ของเราเนี่ยมัน create ในเรื่องของ inspiration จริงๆ inspiration เรามาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ sourcing ที่สุด part ที่ 3 คือการสร้าง experience ที่ดี สี่เรามีความภูมิใจในเรื่องของความเป็นไทยของเรา แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของการบริการ อยากให้รู้เลยว่า Gourmet Market เรามี passion เยอะมาก ที่เราจะ create inspiration ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคในปัจจุบันครับ